อ่าละครับ ที่ทุกท่านเห็นนะฮะลิงต้องคานออกมาลิงนะครับ ลักษณะของตัวลิง นะครับ นะครับเด็กโขนนะครับต้องเริ่มจากท่านั่งก่อนเลยนะครับเราจะนั่งพับเพียบนะครับตัวตรง นะครับ เดี๋ยวเราลองชมดูนะครับว่า วิธีการฝึกโขนที่น้องๆจะต้องทำทุกวันนะครับเวลาที่ต้องเจอกันทำอะไรบ้างนะครับวันนี้เป็นฝั่งของตัวลิงก่อนนะครับเดี๋ยวใน รอบต่อๆไปก็จะเป็นตัวยักษ์ตัวพระตัวนางนะครับว่าฝึกแบบไหนนะครับ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โขนจะต้องมีเลยนะครับคือเหลี่ยมนะครับนี่เรียกว่าย่อเหลี่ยมนะครับต้องฝึกกันทุกวันนะครับ ที่ท่านกำลังเห็นนี้เรียกว่าการเต้นเสานะครับ อันนี้เป็นการฝึกกำลังขานะครับเมื่อแสดงโขนแล้วเนี่ยมีท่าที่จะต้องเหยียบกันขึ้นลอยกันต้องตีลังกานะครับเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังขานะครับ ครับ เต้นเสาเนี่ยปกติวันหนึ่งเราต้องเต้นให้น้องๆนับแต่เมื่อกี้ครับเป็นร้อยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการสาธิตนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เด็กโขนลิงจะต้องฝึกทุกวันนะครับที่เวลาที่ต้องเจอกันก็คือเรื่องของการเต้นเสา ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูนะครับการ ดัดเนื้อดัดตัวร่างกายของตัวละครหน่อยนะครับว่าเด็กโขนจะต้องเจออะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูในเรื่องของการดัดมือก่อนนะครับน้องๆนั่งพับเพียบลงครับ อ่ะเดี๋ยวขอเชิญอโปครับอโปยืนขึ้นหน่อย ขอเสียงปรบมือให้น้องอโปหน่อยนะครับ ครับนี่ก็เดี๋ยวผมดัดมือให้ดูหน่อยนะครับว่าวิธีการมันเป็นยังไงนะครับ นับถึงประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ครับแบบนี้นะครับลองทำดูก็ได้นะครับว่ามันเจ็บไหมนะครับอ่ะตอนนี้ก็ต้องมือนี้ต้องไปติดกับข้อมือนะครับ นะครับต่อต่อไปเป็นถีบเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวดูซิว่าถีบเหลี่ยมเป็นแบบไหนอ่ะโอเคครับ ครับลักษณะของการถีบเหลี่ยมนี่ก็เป็นสิ่งที่เด็กโขนนี่ไม่ชอบเลยนะครับกลัวมากๆเพราะว่าเจ็บมากๆนะครับจะต้องถีบน้องนะครับเพราะว่าขาเนี่ยมันเริ่มแรกเรียนเลยจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับผมสาธิตนะครับก็จะถีบ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นน้องอโปยืนอยู่นี่ก็คือเสาถีบเหลี่ยมจริงๆนี่ขานี่จะต้องเลยเสาไปด้วยนะครับโอ้โหเจ็บมากนะครับแต่เด็กทุกคนเด็กโขนทุกคนจะต้องผ่านอ่าบิดตัวครับบิดตัว อึ๊บ อ่าอันนี้ไม่เจ็บแล้วนะครับอันนี้แสดงอยู่ อ่ะอีกฝั่งหนึ่งลงอีกฝั่งหน้าตาเริ่มเสียแล้ว อ่าไม่ต้องร้องไห้โชว์นะวันนี้ อ่ะตั้งวงครับ อ่าลักษณะนี้นะครับถีบเหลี่ยมนะครับผมก็จะถีบเลยขาน้องอีกก็จะ เจ็บร้องไห้กันอยู่หลายคนนะครับแต่ก็ใครที่อยากเป็นตัวโขนก็ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ครับอ้าวยืดยืดขึ้นครับ โอเคตึงขาปึ๊บอ้าวนั่งลง นั่งลง ครับอ่ะนั่งเข้าที่นะครับก็เป็นคร่าวๆนะครับการ ดัดเนื้อดัดตัวนะครับจริงๆแล้วมีอีกหลายท่านะครับเดี๋ยวทีนี้เราลองดูว่า ท่าทางของลักษณะลิงเนี่ย ของตัวลิงเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้จังหวะปิดก่อนก็คือการเคาะไม้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกเที่ยวหนึ่งก็จะลองให้น้องๆรำกับดนตรีดู นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมนะครับต่อไปนี้จะเรียกว่า แม่ท่านะครับแม่ท่าลิงเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวลองชมดู
เดี๋ยวลุกขึ้นเต้นตามปิ่นโตนะ
โขนก็จะเริ่มจากการถวายบังคมก่อนนะครับเพราะเมื่อก่อนในการแสดงโขนมีไว้ให้ เชื้อพระวงศ์หรือกษัตริย์เท่านั้นนะครับที่จะเป็นผู้ฝึกนะครับหรือคนที่อยู่ในรั้วในวังเท่านั้นนะครับเพราะนั้นคนที่มาทอดพระเนตรการแสดง การซ้อมก็จะเป็น เชื้อพระวงศ์นะครับเพราะนั้นก็จะเริ่มจาก ถวายบังคมก่อน ขอเสียงปรบมือให้น้องๆสักเที่ยวได้ไหมครับ อ่าผมจะบอกให้นะว่าอันนี้เนี่ยหาดูยากกว่าเล่นโขนอีกนะครับอ่านะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้เห็นน้องๆแบบจังหวะปิดใช่ไหมครับผมเคาะไม้ให้จังหวะ เดี๋ยวเราลองชมพร้อมกับดนตรีสดดูซิว่าท่าทางลิงเมื่อกี้นี้จะเป็นแบบไหนอ่าโอเคขยับ